สวัสดีครับ สวัสดีเอ่อเพื่อนๆทุกคนแล้วก็อาจารย์ทุกท่านนะครับ ผมนายสุทธิภัทร พรหมสูตรนะครับ ชื่อเล่นชื่อมาวินครับ เอกเบสครับ วันนี้นะครับ ผมมากับแสงแดด อันเข้าหน้าที่สดใสในยามเช้านะครับ คือวันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีดนตรีเบื้องต้นนะครับ เอ่อผมขอเริ่มที่เรื่องแรกนะครับ เรื่องตัวโน้ตนะครับ ผมจะแนะนำตัวโน้ตนะครับ เอ่อตัวโน้ตจะประกอบไปด้วยตัวกลม ตัวขาว ตัวดำ ตัวกระเบ็ดหนึ่งชั้น ตัวกระเบ็ดสองชั้นนะครับ มีอยู่ห้าตัวหลักๆนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ตัวกลมนะครับผมจะมีค่าเยอะมากที่สุดนะครับ ในบรรดาที่ผมกล่าวไปนะครับ เอ่อ ต่อไปนะครับ ก็คือตัวขาวครับ ตัวขาวก็จะมีค่าครึ่งหนึ่งของตัวกลมเมื่อกี้ครับ ก็จะเป็นพี่รองลงมานะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น ตัวดำนะครับผม ตัวดำนะครับ ก็จะมีค่าครึ่งหนึ่งของ ตัวขาวเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ต่อไปครับ ก็จะเป็น ตัว เอ่อตัวกระเบ็ดหนึ่งชั้นครับผม ตัวกระเบ็ดหนึ่งชั้นก็จะมีค่าครึ่งหนึ่งของ ตัว ดำเมื่อกี้ครับ ตัวต่อไปก็เป็นตัวกระเบ็ดสองชั้นครับ ก็จะมีค่าครึ่งหนึ่ง ของตัวกระเบ็ดสองชั้นเมื่อกี้เหมือนกันครับ เอาง่ายๆก็คือจะเป็นครึ่งของตัวกลม ตัวขาว ตัวดำ กระเบ็ดหนึ่งชั้น กระเบ็ดสองชั้น มันตกทอดกันมาเรื่อยๆครับ เป็นครึ่งหนึ่งของครึ่งอะครับ ชื่อภาษาอังกฤษของตัวโน้ตที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับ ชื่อตัวแรกก็คือตัวกลมนะครับ จะมีชื่อว่า whole note ครับผม ตัวที่สองก็คือตัวขาวครับ จะมีชื่อภาษาอังกฤษว่า half note ครับผม ตัวที่สามโน้ตตัวดำ มีชื่อภาษาอังกฤษว่า quarter note ครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็คือตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นนะครับ มีชื่อภาษาอังกฤษว่า eight note นะครับ ที่แปลว่าแปดนะครับ แปดตัว แปดโน้ต ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นโน้ต เอ่อคาเบ็ดสองชั้นนะครับ คาเบ็ดสองชั้นมีชื่อภาษาอังกฤษว่า sixteen note ครับ แปลว่าโน้ตสิบหกตัว เอ่อ ต่อไปนะครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง บรรทัดห้าเส้นครับผม บรรทัดห้าเส้นนะครับ จะประกอบไปด้วย เอ่อ กุญแจ ประจำหลัก แล้วก็ time signature นะครับ เราจะพูดถึงบรรทัดห้าเส้นกันก่อนนะครับ บรรทัดห้าเส้นนั้นมีห้าเส้นสี่ช่อง ถามว่า บรรทัดห้าเส้นมีไว้ทำอะไร มีไว้บอกเสียงครับ มีไว้บอกเสียงว่า เอ่อ ในเส้นนี้เสียงอะไร ช่องนี้เสียงอะไร แล้วเราจะรู้เสียงได้ยังไงนะครับ ว่าเอออันนี้เสียงอะไรอะไร และถัดไปนะครับก็คือ เรื่องกุญแจประจำหลักครับ กุญแจประจำหลักก็คือกุญแจที่อยู่หน้าบรรทัดห้าเส้นนะครับ แบบที่ทุกคนเคยเห็นนะครับ เอ่อจะมีเบื้องต้นจะมีอยู่อยู่ด้วยกันสองกุญแจครับผม กุญแจแรกก็คือกุญแจซอนครับ ชื่อภาษาอังกฤษ คือ G clef กุญแจที่สองนะครับ ก็คือ กุญแจฟาครับ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ F clef ครับ กุญแจเหล่านี้นะครับ ก็มีหน้าที่ครับบอกว่า ในเส้นนี้คือเสียงอะไร ในช่องนี้คือเสียงอะไร อย่างเช่นนะครับ กุญแจซอนครับผม หัวของกุญแจซอนนะครับ จะ คาบเส้นจะอยู่ตรงเส้นที่สอง ของบรรทัดห้าเส้นครับ และเสียงที่อยู่ใน บรรทัดห้าเส้นที่อยู่ตรงเส้นที่สองนะครับ ก็คือ เสียงซอนครับ ตามหัวของแม่กุญแจครับ ที่มันจุดเอาไว้อยู่ตรงนั้นครับ ต่อมานะครับก็คือกุญแจฟาครับ กุญแจฟานะครับ หัวของกุญแจฟาจะอยู่ในเส้นที่สี่ครับ มันจะจุดอยู่ในเส้นที่สี่ครับผม และ เสียง ที่มันอยู่ใน เอ่อเสียงเดียวกับที่กุญแจฟาหัวมันจุดอยู่นะครับ ตรงนั้นมันก็คือเสียงฟาครับผมในของกุญแจฟานะครับ ต่อมานะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับ Time Signature ครับผม Time Signature คืออะไร สรุปสั้นๆง่ายๆครับ Time Signature เอาไว้บอกจังหวะครับ ถ้าให้เข้าใจง่ายๆครับ Time Signature มีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง รูปร่างหน้าตาของ Time Signature นะครับ จะเป็นตัวเลขสองตัวครับ ที่อยู่ข้างบนกับข้างล่างครับ ที่มันซ้อนกันอยู่แบบ แบบข้างบนข้างล่างซ้อนกันอยู่ใน เอ่อบรรทัดห้าเส้นครับผม ความหมายที่มันซ้อนกันอย่างนั้นก็คือตัวล่างนะครับ จะบ่งบอกถึงว่าตัวโน้ตตัวใด จะมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะ แล้วก็ตัวบนนะครับ จะบ่งบอกถึงว่าไอ้ตัวโน้ตตัวใดเมื่อกี้ที่มีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะนั้น สามารถมีได้กี่ตัวในหนึ่งห้องครับผม ยกตัวอย่างเช่นนะครับ Time Signature ที่ผมคิดว่าทุกคนในโลกนี้ทุกคนที่กำลังดูอยู่นะครับ เคยเจอก็คือ Time Signature สี่สี่ ครับผม มันเป็น Time Signature ที่พื้นฐานและเบสิกที่สุดแล้วครับ เอ่อ Time Signature สี่สี่ นะครับผม เลขตัวล่างนะครับ หมายถึง ตัวดำนะครับ สี่ ตัวล่างหมายถึงตัวดำนะครับ เท่ากับว่าตัวดำมีค่าเท่ากับ หนึ่ง จังหวะครับผม และเลขตัวบน ก็คือตัวดำนั้นสามารถมีได้ สี่ ตัวใน หนึ่ง ห้องครับผม เอ่อ ต่อมานะครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง เสียงนะครับ คือ range เสียงนะครับ ในดนตรีสากลนะครับผม range เสียงในดนตรีสากลมีอยู่ เจ็ด range นะครับ เจ็ด เสียงนะครับ นั่นก็คือเสียงโด เร มี ฟา ซอน เอ่อ ลา ที นี่นะครับ ดนตรีสากลจะมีเสียงอยู่แค่โด เร มี ฟา ซอน ลา ที นะครับผม แล้วก็เคยเห็นใช่ไหมครับ ที่เขาซ้ำกันมาเป็นโด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด เอ๊ะ ไหนบอกเจ็ด ที่จริงมันมีแค่เจ็ดครับ แต่เขาใช้การซ้ำเสียงครับ ก็คือซ้ำเสียงโดเสียงแรกครับ มาเป็นเสียงที่แปดครับผม เรียกว่า octave ครับ จะเป็นการนำเสียงที่หนึ่ง มาเล่นต่อจากเสียงที่เจ็ดเมื่อกี้เป็นเสียงที่แปด เพื่อให้เอ่อเสียงมันสูงขึ้น มันยกระดับเสียงให้มันสูงขึ้นครับ เป็นโดเรมีฟาซอนลาทีโด นี่ครับ เสียงมันก็จะสูงขึ้นมากกว่าไอ้โดตัวแรกครับผม นี่นะครับคือเสียง เอ่อ range เสียงในดนตรีสากลเบื้องต้นนะครับผม ต่อมานะครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง dynamic นะครับ dynamic นะครับ เอ่อ จะมี อยู่ด้วยกัน แปด อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับ ก็คือ Dynamic F หรือก็คือ Forte ครับผม คือการเล่นแบบเสียงดังครับผม อย่างที่สองครับ คือ Dynamic เอฟ เอฟ หรือก็ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ เอ่อ Fortissimo ครับ ก็คือการเล่นดังมาก ครับผม อย่างที่สามก็คือ เอฟ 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 นี่ก็คือ Fortissimo ครับผม ก็คือเล่นดังแบบมากๆ ดังโคตรๆ อะไรเงี้ยครับ ดังเท่าที่จะดังได้ครับผม ต่อมานะครับ ก็คือ Dynamic เอ็ม เอฟ ก็คือ Mezzo Forte ครับ Mezzo Forte นั้นคือการเล่นแบบ เอ่อ ดังปานกลาง ค่อนข้างดังอะครับ แบบมันไม่ได้ดัง ไม่ได้เบา ไม่ได้ดังเกินไปอะครับ ให้พอได้ยินครับผม ต่อมาครับคือ เอ็ม พี ครับ เอ็ม พี คือ Mezzo Piano ครับ คือการเล่นค่อนข้างเบาครับผม หก ก็คือ เปียโนครับ เปียโนคือ P ครับ เล่นเบา เป็นการเล่นเสียงเบาครับผม ต่อมาก็คือ เจ็ด พี พี ครับ P ก็คือ Pianissimo Pianissimo ก็คือเล่นเบามาก เบามากครับ แบบเหมือนก็เบามากครับ ก็เบา เบา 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 เงี้ยครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็คือ พี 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 Pianissimo ครับผม Pianissimo คือการเล่นแบบเหมือนกระซิบอะครับ แบบ อ่า ทุกคนก็แทบจะไม่ได้ยินผมใช่ไหมครับ ใช่ครับ ผมก็แทบจะไม่ได้ยินตัวเองนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ที่ผมอยากจะมาพูดนะครับ ในรายวิชานี้นะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อาจารย์ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ที่เข้ามาดูงานนี้นะครับผม เอ่อ งานนี้อาจจะไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผมก็ตั้งใจที่จะมาทำนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ให้กับอาจารย์ได้เห็นนะครับ คือปกติผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าพูดนะครับ ผมพยายามจะพูดนะครับ เพื่อให้ เอ่อ แบบว่ามีความกล้ามากขึ้นนะครับผม เอ่อ สุดท้ายนี้หากมีอะไรที่มันผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ